เดินทางมาถึงกับ episode สุดท้ายกันแล้วในซีรีส์ SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างกับภาครัฐ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพาไปดูกรณีศึกษาของ SME ไทยที่ประสบความสำเร็จในการจัดซื้อจัดจ้างกับภาครัฐ เพื่อเป็นแนวทางให้กับ SME แล้วก็ผู้ประกอบการที่สนใจ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงผมบอยธงชัยอธิบายให้ฟัง ก่อนหน้านี้เราพูดถึงการสนับสนุน SME ของภาครัฐ ผ่านมาตรการสนับสนุนให้ SME เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หรือว่าไทย SME GP กันไปแล้ว รวมถึงได้มีการเชิญชวนให้ผู้ประกอบการ SME ขึ้นทะเบียนในเว็บไซต์ www.thaismegp.com เพื่อรับสิทธิประโยชน์ในการเข้าถึงตลาดภาครัฐได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้น ซึ่งในคลิปนี้เรามี 2 กรณีศึกษาที่เป็นรูปธรรมของ SME ที่ได้รับประโยชน์จากการขึ้นทะเบียน SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างกับภาครัฐมาเล่าให้ฟัง เราเริ่มกันที่รายแรกกันก่อน นั่นก็คือ ออโพทิเซีย รายนี้เนี่ยคือบริษัทผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายโลหะดามกระดูกฝังใน และรวมถึงเครื่องมือแพทย์อื่นๆ ซึ่งทางออโพทิเซียเขาบอกว่าทางบริษัทได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบการ SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หรือว่าไทย SME GP ไว้กับสสว ซึ่งถือเป็นช่องทางที่ช่วยให้บริษัทได้มีโอกาสพบเจอลูกค้าใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น รวมถึงช่วยเป็นหน้าร้านออนไลน์ให้กับผู้ซื้อจากหน่วยงานภาครัฐ ได้เข้ามาค้นหาได้สะดวกอีกด้วย นอกจากนั้น SME รายนี้เขาบอกว่าสินค้าของ โอโพทิเซีย ก็ถือเป็นสินค้าในกลุ่ม High Technology ซึ่งบางครั้งแพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ อาจจะไม่ทราบว่ามีบริษัทไทยที่ผลิตสินค้าในกลุ่มนี้ได้ เพราะฉะนั้นการได้รับสิทธิประโยชน์จากมาตรการส่งเสริมให้ SME เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ จึงถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าธุรกิจ SME มีขนาดไม่ใหญ่ กำลังในการแข่งขันน้อย จะไปสู้กับบริษัทใหญ่ๆในตลาดอีกมากมายก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ซึ่งไทย SME GP ก็ทำให้ SME มีโอกาสในการทำธุรกิจที่เพิ่มมากขึ้นจริงๆ ส่วนรายที่ 2 ที่เป็นกรณีศึกษาก็คือบริษัทหัวใหญ่ รายนี้เนี่ยคือ SME ที่ให้บริการด้าน Creative Content โดยที่เขาทำตั้งแต่คิดผลิตให้คำปรึกษาแล้วก็เผยแพร่สื่อ รวมถึงเนื้อหาประชาสัมพันธ์รูปแบบต่างๆ อย่างครบวงจร โดย SME รายนี้เนี่ยเขาบอกว่ามาตรการไทย SME GP คือโอกาสที่ภาครัฐได้มอบให้กับ SME จริงๆ เพราะถือเป็นการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการ SME เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ซึ่งถือเป็นประโยชน์อย่างมากกับการทำธุรกิจ และมากกว่านั้น SME รายนี้ก็บอกว่าการเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐได้สำเร็จ ก็หมายถึงการเข้าถึงตลาดที่มีมูลค่าสูงถึง 1.3 ล้านล้านบาทต่อปี โดยมีสิทธิประโยชน์จากวิธี e-bidding หรือว่าการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ และก็วิธีคัดเลือกที่มีเกณฑ์ส่งเสริม SME ให้มีแต้มต่อถึง 10% ถือเป็นประโยชน์อย่างมากในการทำธุรกิจของ SME และทั้งหมดนี้ก็คือ Case Study ของ SME ไทยที่ขึ้นทะเบียนไทย SME GP ซึ่งได้รับสิทธิประโยชน์จากมาตรการสนับสนุน SME ให้เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ และก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการ SME ไทยรายไหนที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนไทย SME GP ก็อย่ารอช้า รีบไปขึ้นทะเบียนได้ที่ www.thaismegp.com เพื่อที่จะได้เพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจของทุกท่านให้เพิ่มมากขึ้น